ปล่อยเอียนลงตมมิดใช่มอยจอยจัด
แม่นมีที่มินกินแซ่ม้อยเลย
โดย
เออ
จักว่าเพิ่นมีคนคุยแล้วบ่จ๊ะ
จักแล้วว่า
เนาะ
มีแล้วบ่
บ่มีอยู่ซื่อๆอยู่
อย่าว่ามีนอกจากที่ติดต่อมาจากออนไลน์นี่
บ่หยุดแล้วหยุดพักดนแล้วบ่ได้คุยกับไผคุมื้อ
หยุดพัก ปิดใจบ่
ก็อยากปิดอยู่ เพราะว่า
เป็นหยังคืออยากปิดบัด
มันบ่มีคนคุยแล้วก็อยากปิดนะ
เอ้า
เอ้าก็เปิดป้าไว้เลย
เอา
แม่นปิดแฮงบ่มีแล้วเนาะ
ปิดแห่งบ่มีแล้วปิดประตูไผสิเข้าเฮือนได้ช่างว่า
แม่
ปิดซื่อๆบัดล็อกก่อนทางในพร้อม
อ้าวแม่นแหละ
เนาะ
ป้าไว้โลด
แฮงบ่มีคน
ว่าไว้บ่
เข้ามาคุยแหละ
แม่นป้าไว้โลด เดี๋ยวเพิ่นหักหวยมา
บ่มีคนคุยก็เลยอยากปิดนะ
เออ
โอ้ความหมายเพิ่นว่าก็เปิดใจมาโดนแล้วก็ยังบ่มีคนที่ว่าเข้ามาโอ้มาลม
โดย
มาหาคนที่จริงใจว่าซั่นซะ
โดย
ก็เลยอยากปิด
แม่น
โดย
ก็อยากปิดแบบว่าอยากปิดแบบว่า
อยากปิดซื่อ
อยากปิดซื่อๆบ่ได้มีผู้เว้าผู้แพ้วหรอก
สบายดีสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC ของบ่าวกับไพ่พี่น้องเอ๋ยเนาะเพราะว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะ อยู่ ทุกคนทุกแห่งแหละพี่น้องเอ๋ยเนาะบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่าวคำไพ่บ่าวลาวคือเก่า คือเดิมพี่น้องเอ๋ยเนาะเพิ่มเติมก็คือว่ามื้อนี้ก็ได้มาหาทาง สาวต้อยพี่น้องเอ๋ยเนาะอยู่ที่บ้านส่ง เมืองนครกะสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตนะพี่น้องเอ๋ยเนาะ ได้มาอัปเดตเรื่องราวข่าวๆ เรื่องวิถีชีวิตเพิ่นแน่เนาะว่าเพิ่นไปเฮ็ดหยังอยู่ในปัจจุบันนี้แล้วก็เรื่องกับความมักความฮักให้แหละพี่น้องเอ๋ยเนาะให้พ่อแม่พี่น้องเฮาให้ FC เฮา ได้เบิ่งได้ชม พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย แล้วก็ ก่อนสิไปหาทางน้องเพิ่นเนาะก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวคำพายได้ทำคลิป ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาชม ต่อไปเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าว่าบ่าวไพ่ว่าผิดพลาดการใดพี่น้องเอ้ยเนาะต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องนะ FC เฮาหลายๆท่านเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะไปเว้าหลายมันก็สิยาวสิยืดพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิเข้าไปหาทาง น้องต้อยเพิ่น สะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดีเด้
สบายดีเด้อ
สบาย
อ
สาวต้อย
ดี
โดย
เอา
ป้
โดย
ต่อย
าโต
มาฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่น
บ่ได้มาแต่เหิงแล้วทางบ่าวคำไพนี่
แม่น
พี่น้องก็มาแต่โดนกัน
บ่ได้อัปเดตอันคลิปนะ
แม่น
มาหาอยู่แต่ว่าบ่ได้อัปเดตคลิปให้พ่อแม่พี่น้องให้ FC เฮาได้เบิ่ง
เป็นหยังเพิ่นบ่ให้ถ่ายบ่คือบ่ถ่ายมาก่อน
โดย
มาเมื่อก่อนก็คือว่าบิสังไม่เกี้ยงกินเพิ่น หั่นแหละ
แม่น
บ่
ตาตุ
หลายตู่เพิ่นบ่ให้อัปเดตซ้ำ
แม่นบ่เห็นมันหุ่งเพิ่นว่า
โอ
บ่เห็นหูเห็น
เฮ็ด
้ยเนาะ
เฮือน
แนวใดมันจั่งเซาซะ
อาบน้ำร้อนแหละอาบน้ำร้อน
หลายมื้ออยู่บ่
อาบเนาะ
เป็นอาทิตย์พู้นแหละ
อาบน้ำร้อนอาบน้ำอุ่น
โดย
ซ้ำอยู่กำเอาซื่อๆเนาะ
กลัว
<laughs> กลัว
กว่าอยู่กำอีก
บ่
กลัวอีกมันคัน
มันโอ้มัน
กลัวแล้ววะ
กลัวอยู่
ทรมาน
กลัวก็กลัวตัวคันนั่นแหละ
ทรมาน โดย
เพราะว่าบ่ได้ย่างนี่คันย่างนี่ห่วยกลัวแท้ทางคันทางได้ย่างเนาะ
ก็
มันแบบ
อยู่ยากอะไรเนาะ
อยู่ยากนั่นแหละเดี๋ยวนี้มันก็ยังคัน
ยังคันอยู่เดี๋ยวนี้ฮะ
โดย
แบบมันยังมีเชื้อเด็กน้อยเนาะ
แม่นมีเชื้อ
บ่ได้ไปฉีดยาแก้พงแก้แพ้หยังมาบ่
ฉีดมันก็บ่อยู่
ฉีดบ่บ่อยู่อีก
แม่น
อ๋อ
มันเป็นแบบมันคันแรงฉีดมันก็บ่อยู่ยาน่ะเราต้องแบบ
ต้นไม้นี่มันเป็นอะไรเด้เนาะสาวแก้วคือว่าพิลึกอีหลีนะ
แม่น ขนาดเนาะ
แพ้ต่อผิวร่างกายเราอีหลีเนาะ
บ่รู้คือกัน
เคยแพ้มาเมื่อก่อนเคยแพ้บ่
เคยแพ้3-4เทื่อแล้ว
อืม
สาวต้อยไปเห็นหยังก็คือว่ามีไม้แบบมากินมาแพ้จ้ะบัดนี้
ไปตัด หัวไร่ก็เลยแบบเอามา เฮ็ดลักหัวนะมันก็เลยแบบ มันก็เลยกินน่ะ
โอ้ตัดไม้เฮ็ดหัวสวนอยู่หน้าพุ่นแล้วแบกมาบ้านบ่
เฮ็ดลักหัวอยู่บ้านโดย
บัดผู้เฮ็ดทางนำมาเด้หรือว่าทางผู้เดียวบ่
ถางนำกันก็พอเพราะว่ามันก็มันกินแต่ข้อยกับลูกอะนะ
บ่
อืม
แม่น
บัดพ่อมันบ่กิน
บ่
บ่ได้อยู่ใกล้บ่เรานะบ่ได้อยู่ใกล้ต้นไม้ต้นนั้นบ่
เลาก็ตัดถิ้มมัน2-3ต้นแต่ว่ามันบ่กินเราอะนะ
อืมถือว่าเราน่ะบ่แพ้เนาะ
โอ้
โดย
ลาวนั่นชีดผ่านนางคม ลาวนะ
จังว่า
บัดลูกเลยซะลูกก็กินแห้งซ้ำเจ้าบ่
ก็อยู่
กินบ่แรงเพราะว่าลูกบ่ได้ตัดคือเราอะนะ
อื
ก็เลยบ่ได้กินนะ
ม
เลยกินแต่เราอะ
ว่าต่อเนาะ ใช้เวลาจักอาทิตย์ก่อนจังเช้านี่อากาไข้แน่ว่าซั่น
ตั้งแต่มื้อวันที่เท่าใดวะมันกินนะประมาณใน6-7มื้อนี่แหละ6-7มื้อมันจั่งไคแหน่7-8มื้อแล้วนะแต่วันที่
บ่ได้ไปไสเลยนะเนาะ
โดย
หนักก็ฮอดเป็นไข้
หนักนะแบบมันคันนะมันอยู่บ่ได้มัน ตาก็บ่เห็นหุ่งนะมันอึดอัดน่ะนะ แบบว่าทรมานนะ
หายใจฝืดเคืองไปหมดหัวนะ
โดย
ว่า
มันคันแบบ กระโตอันนี้เต็มเบิดจนอยู่บ่ได้นะคันๆ
อืม แต่พ่อจังบ่เห็นเพิ่นเล่น TikTok
แมน
อยากอาย
น่ะคือบ่เล่นน้องน้อยแล้วเพออาจจะว่าเอ้า เกิดอะไรขึ้นกับสาวต้อยวะ
อยากอายแบบว่าอารมณ์แล้วก็ยังอยากอายคนนะแบบว่าตาตูบนะ
โอ้
โอ้ ไปไสบ่ได้เลยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจนบ่ได้บ่
โอ้ยมันคันเนาะ มีแต่นอนอยู่เรือนอาบน้ำร้อนแหละ
โอ้
บ่ได้ไปไส
ลูกๆเศร้าแล้วลูกตอนนี้
อันลูกก็ไคแหน่แล้วเพราะว่ามันบ่ได้กินหลายคือเรานะ
อืม
บ่ อันนี้เทิงแบกเทิงอิหยังมันเลยกินหลายนะ
แบกมาเฮือนอีก
แม่น
จากสวนพุ่นมา
โดย ก็ขนลงแต่รถอีกขนไปถิ้มอีกมันเลยแบบอู้ยเต็มเบิดนะ
อาเจ้าบ่ฮู้ว่าต้นอันมันต้นนั้นแม่นเกี้ยงบ่
มันคะ บ่รู้บ่จักหั้นนะบ่รู้จักหั้นนะเพราะว่าอั่น
โอ้บ่ฮู้จักเลยว่ามันเป็นต้นอันนั้น
แม่นเพราะว่าไปแบกแล้วมันเจ็บมันค้ำเบิดข้างเราน่ะ
โอ
แบบว่ามัน้ติ่งบ่ได้เลยมันเจ็บ
มันกินมื้อเดียวเลยบ่
มันกินมื้อเดียวเลยเพราะว่าเราอาบน้ำตื่นมื้อเช้ามาอาบน้ำแต่2โมงแต่2โมงเช้าอั่นอีพ่อเลาว่าเป็นหยังเด้เลาว่า
รู้สึกคันแต่กลางคืนพู้นเพราะว่าเนาะ
แม่น
อื
คิดว่าอั่นเฮ็ดสีผมแล้วมันคันคิดว่าหั้นนะก็เลยแบบลุกมาอาบน้ำแล้วมันตูบขึ้นเบิดเลยแถวคางแถวนี้ค่ะ
ม อืม
อยู่บ่ได้
เว้าแล้วก็มักนาวแตกเงี้ยเนาะ คันบวมๆมันสิน้องเขียวโลด
แม่น
มันอันนี้เจ็บอันนี้เจ็บอันนี้ก็เจ็บเจ็บเบิดแถวนี้แบบว่ามันบวมเบิดนะมือก็จนไข้จนอิหยังมือ
แต่ตอนนี้ดีขึ้น
โดยดีขึ้นหลายแล้วก็บ่หลายปานใดยังมีอยู่ในมือนี่นะ
หลายแล้ว ยังมีเล็กๆน้อยๆบัดนี้
โดย
ยังเป็นตุ่มๆบ่ฮะ
โดยแบบว่ามันออกแบบเกล็ดออกอะนะแบบมันเป็นเกล็ดน่ะนะ
โอ
โอ
โอ้
้
เอาผู้ใดนี่ผู้ใดนี
้ ลูกบ่นี่ฮะ
่
โดย
บ่สบายดี
สบายดี สบายดี
สบายดีลูกยกมือ
ผู้
เอ
สบายดีใช่
สบายดีว่าซั่น
อ
ในลูกกะยังบ่ทันนั่นเซา
ผู้นี้บ่อันกินน่ะ
แม่น
ผู้ยังคันยังเกาหยิกเกาแหย่อยู่พุ่นน่ะ
โดย ยังคันอยู่
เป็นได้คันแห้งบ่ลูก
โดย
อืมโดยแล้วว่ะ
โดย มันยังทัน
ผู้ยังคัน
เรา
ได้ดีลูก
อยู่เนาะ
ยังอยากเกาอยู่ฮะ
แม่นยังคันอยู่ลูก
คือทางอันทางลูกนี่บ่ได้อาบน้ำร้อนบ่นี่
อืม
อาบแต่ว่าหั้นบ่ได้อาบหลายคือแม่
โอ้บ่ได้อาบดุ
โดยแต่ว่าแม่
คือบ่ได้ทาเจลทาหยังหรอ
ทา
แบบ
มันบ่คืออันนั้นน่ะมันบ่ลงอะนะทาก็
พอได้ โอ้ทาหยังก็บ่บรรเทาได้
มันได้เกิน
โดยถ้าเราทาหนัก
มันกินแห้งโพด
โดยโดย
ย้านมันเป็นไปทั่วที
โอ้ยังเกาหยิกเกาแหย่อยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
อืม
นี่ยังกว่าเขายังอยู่
เกาหลายก็สิบ่บาดเด้อบ่เนาะบาดนี้
ยิ่งเก่าไปที่แห่งม่วนบัดนี้
แม่ยิ่งเกายิ่งคันยิ่งคัน
อืม
แม่น
ยิ่งเกา
ม่วนมิ่นเข้าคัน
แตกยามๆเอ้าว่าจะเก่าแล้วก็เลย
<laughs> เว้ามันแห้งเก่าบ่
เว้าแฮ่งเก่า
คือเฮาไปซูนบ่ได้แฮ่งคันขึ้นเด้เนาะ
แม่นมันคัน อยู่บ่ได้ อันนี้ก็ไข้อยู่เขาถ้ากินพิษกินปลาแดกอู้ยคันขึ้นเลย นอนบ่ได้แตกยามๆมา
มีกินพิษอีก
โดย กินพิษก็บ่ได้
คาร่ำหยังอันนี้
คลำปลาแดก
คาร่ำปลาแดกอย่างอื่นเด้จ้ะ
ของดองของอิหยังกินบ่ได้
ของดองก็กินบ่ได้อีก
ผักขาก็กินบ่ได้
เป็นส้ม ส้มนี่กินได้อยู่เนาะ
กินได้แต่ว่าหาอย่ากินปลาแดก
อ๋อ
เฮ็ด
ผู้ใหญ่นี่สิคลำได้อยู่เด็กน้อยดิ เนาะมัน
แม่น
คลำ
บ่จักหยังเด้
แม่นโดยไปนำหมู่ไปหมู่กินหมักม่วงหมักหยังผัดจากจับนำได้ฮะ
โอ้ย
แม่น
อย่าไข้นะอย่าเปิด เพิ่นเบิ่งกล้องนำเพิ่น
อืม ลูกสาวไปใช้หมดซะสองคนคือว่าลูกสามคน
อยู่ ลุ่ม อยู่ทางลุ่มบ่ได้
ลูกชายผู้หนึ่งบ่
โดย
อ๋ออยู่เฮือนคือกันอยู่
ชายหนึ่ง โดย
อ๋อ <coughs> ได้เข้าเรียนหมดทั้งสามแล้วบ่
เอาบ่แล้ว
มื้อนี้บ่ได้ไปเรียน เอาเป็นหยัง
ไปอันนั้นนำแม่คุณก็เลยอ้ายบ่อยู่ก็เลยบ่ได้ไปโรงเรียนนะ
อืม
ผู้ใดไปส่งเรียนซะเจ้าไปส่งเอง
ไอ้บางมื้อก็เพิ่นย่างไปเองเพิ่นน่ะนะให้เพิ่นพากันย่างไป มื้อก็ไปส่งนำรถแล้วก็ให้ย่างมาเอง
ย่างพุย่างไปโรงเรียนอันบ้านนั่นพุ่นบ่
โดย
ว้าไกลสมควรเด้นี่
ย่างมาเอง
ไกลเด้
แม่น
ตอนเที่ยงเด้ตอนสวยเด้
ตอนสวยนี่เพราะว่าถือข้าวไปกินนำให้เขากินอยู่พู้นนะว่า
อืม
เพราะว่าบ่มีรถแล้วก็มันแดดน่ะนะ อีตนเด็กน้อยก็เลยให้กินอยู่พู้นถือน้ำถือข้าวไปเจ็บมันสิแตกของแม่
อืม
อยู่ดีๆ
เออๆ
ให้เบิ่งเพิ่นถ่าย
แบบว่าต้องอันว่าอันถือเข้าไปคุมื้อ
เป็น
โดย
แบบกลางเว้นนี่บ่ให้มา
บ่ อยู่นำในครูแหละเพราะว่ามันหลายคนอยู่ในหั้นนะโรงเรียน
คันมาผัดบ่มีอันนั่นเนาะ
โดยบ่มีรถมีแต่
ยากไปหาไปส่งอีก
โดย
ก็เลยไปแต่เช้าไปแล้วกลับค่ำโลด
เจ้าก็บ่มีรถจักรบ่
บ่มี มีก็รถจักรห้าง
อันว่าคันห้างอันโซ่ตกดูๆบ่
ที่เห็นน่ะ โดย
รู้จักเจ้านะ
แม่
เห็นจอดไว้อยู่ตารางเหล้าพุ่น
แม่น
โดยบ่ว่าแต่ตกฮอดไปบ่ได้
ขี่จนบ่ได้
ผู้ฮอดไปบ่ได้
ไปบ่ได้เลย โอ้ยเนาะ
อุ้ยรถก็รถห้างพี่น้องเอ้ย
สิเว้าไปสั่งตกเนาะ
ไปฮอดบ่เป็นเพิ่นว่า
ไปบ่เป็นโย
เป็นจั่งใดเนาะอัน
ไปยังบ่ได้
สิอัปเดตเรื่องผู้บ่าวผู้แพ้วก็จักหน่อย
โดย
เห็นลงไปเปิดใจเด้จ้ะ มีผู้คุยอยู่บ่เดี๋ยวนี้ ห่างหายไปดนแล้ว
บ่มีแล้วเดี๋ยวนี้
บ่มีแล้ว
เงียบแล้ว
โดย
เงียบจ้อยเลย
เงียบแล้วเดี๋ยวนี้
ป๊าสัมปอยเอียนลงตมมิดเสียหมดจ้อยจัด
แม่นมีที่มินกินแซ่ม้อยเลย
โดย
เออ
จักว่าเพิ่นมีคนคุยแล้วบ่จ๊ะ
จักแล้ววะ
เนาะ
มีแล้วบ่
บ่มีอยู่ซื่อๆอยู่
อย่าว่ามีนอกจากที่ติดต่อมาจากออนไลน์นี่
บ่หยุดแล้วหยุดพักดนแล้วบ่ได้คุยกับไผคุมื้อ
หยุดพัก
อืม
แต่เอ้ยอย่าไปโอมแม่
ได้ปิดใจบ่
ก็อยากปิดอยู่
เป็นหยังคืออยากปิดบัด
เพราะว่า มันบ่มีคนคุยแล้วก็อยากปิดนะ
เอ้า
เอ้าก็เปิดปะไว้เลย
เอา
แม่นปิดแฮงบ่มีแล้วเนาะ
ปิดแฮ่งบ่มีแล้วปิดประตูไผสิเข้าเรือนได้ช่างว่า
แม่
ปิดซื่อๆบัดล็อกก่อนทางในพร้อม
อ้าวแม่นแหละ
เนาะ
ปะไว้โลด
แฮงบ่มีคน
ปะไว้บ่
เข้ามาคุยแหละ
แม่นปะไว้โลด เดี๋ยวเพิ่นหักหวยมา
บ่มีคนคุยก็เลยอยากปิดนะ
เออ
โอ้ความหมายเพิ่นว่าก็เปิดใจมาโดนแล้วก็ยังบ่มีคนที่ว่าเข้ามาโอ้มาลม
โดย
มาหาคนที่จริงใจว่าซั่นซะ
โดย
ก็เลยอยากปิด
แม่น
โดย
ก็อยากปิดแบบว่าอยากปิดแบบว่า
อยากปิดซื่อ
อยากปิดซื่อๆบ่ได้มีผู้เว้าผู้แพ้วหรอก
บ่
แม่น
เนาะ
บ่ได้มีคนโอ้คนลมบ่ได้มีคนคุยถืออกถือใจหากอยากปิดนั่นล่ะ
อยากปิดซื่อๆโดย โดย
แม่น
เพราะว่าห่วยเปิดมาหลายก็ยังบ่มีคนเข้ามาคุยแบบจริงใจสิเอาไอ้ดีอันบ่มีมีแต่โทรมาเว้าหยอก
โดย
มาตัวมาหยังซื่อๆบ่
แม่
โดย
มีอยู่บ่คนมาตั๋ว้
โอ
ก็มี
อ้าวตั๋วเฮ็ดหยังบัดนี้ตั๋วแบบใดน่ะ
จักบ่รู้คือกัน
ตั๋วว่าสิมาหาแล้วบ่มาบ่เลยตั๋วแนวใด
ก็ตั๋วเป็นแบบผัวเขาอิหยังนี่แหละ
โอ
ก็เลย
้
ส่วนหลายมีแต่ลอยเมียมาโทรมาเว้ามาหยอกมาตัว
แม่น
นั่นนะเนาะ
ก็เลย
นั่นแหละเพิ่นจึงจะปิด
อืม
เฉพาะจังว่าอยากปิดใจดอกเนาะ
โดย
ย้าน
เห็น
ถูกเมียผัวเขามาตั๋วอีก
เห็นถึงไม่คานเขา
ย้านถือปืนนะ
บัด
เห็นถึงปืนเขา
บัดนี้บัดนี้เนาะทางเราสิบอกว่า บัดนี้น่ะถ้าบ่ปิดใจนี่ถ้าผู้ใดโทรมา เจ้าก็สิสังเกตว่า อิหยัง วิดีโอคอลเนาะ
โดยให้เขาปิดให้เบิ่งโลดอยู่ไสอยู่ไส
แม่น ถ้าว่าวิดีโอคอลมานี่เพิ่นถ้าว่าคนมีลูกมีเมียเพิ่นสิเว้าว่าข้อยมีเวลาตอนนั้นเด้อตอนนี้เด้อประมาณนี้
จำกัดเวลาไว้
โดย
อาจจะอยู่นอกบ้านจากโทรหา
แม่น
ประมาณนั้นแหละ
หรือว่าเวลาเมียเผลอ
เออ
นี
ตัว่นี้เนาะ
เจอกันบัดนี้
แบบว่าถ้าว่าคนโสดเพิ่นสิมีทุกเวลา เนาะ
อืม
เคาะ
เราสิวิดีโอคอลยามใดเพิ่นก็มีเวลาว่าง
แม่น
เพิ่นสิบ่จำกัดเวลาให้เรา จะต้องสังเกตแบบนี้
โดยไปไล่กันกันนั่งอะ อะไรไก
อันนี้มีแต่ผัวเขาโทรมา
โดย
ตั๋วมาเว้าหยอก
โดย
หรืออาจจะแบบ อยู่บ่อนพักบ่อนนอนเพิ่นก็สิเปิดวิดีโอคอลให้เราได้หั้นนะ
โดย
แม่น
เนาะ อันนี้ถ้าอาจจะออกเวียกคันว่ามีเวียกก็พู้นล่ะไปแต่บ่อนอื่นจะวิดีโอคอลให้มันก็เป็นการสงสัยอยู่จะขอจำกัดอยู่ได้
แม่น แม่นบางทีเพิ่นก็สิว่าเออเวลานั้นเด้อเวลานี้เด้อข้อยสิว่างเพิ่นสิเว้าซี้เนาะ
โดยเป็นการหลีกเลี่ยงอิหยังจักอย่างที่ซ่อนไว้
โดย
โอ้โทรมาเพิ่นก็เว้าอยู่บ่แบบนี้
ก็เว้าอยู่
อื
<laughs> ออกไปคุยอยู่นอกก็มีอยู่
ม โอ
เออ้
หากเพิ่นว่าโอ้ข้อยบ่ว่างติดธุระงานซั้นซี้เด้เนาะ
โดย
อืมโดย
เพิ่นอยากโอ้อยากลมอยากคุยก็ ว่าง่ายๆก็ผู้มีเมียนี่ถ้ารอให้เมียเผลอนะเนาะจะว่าเมียเผลอนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
แม่นแอบซ่อนอยู่
ๆแบบนี้ก็บ่เอาได้เนาะน้องต้อยเนาะ
แม่น
โดย
โดย
โอ้ยังบ่เคยมีบ่หนุ่มโสดๆหรือว่าพ่อฮ้างพ่อหม้ายแบบ
ก็เคยมีแบบว่าคุยอิหยังแล้วเขาเจ้าก็ไปแบบนี้นะแบบว่าบ่ถูกใจเขาเจ้าแล้วว่า
มาบัดนะ
เขาเจ้าก็ไปแบบนี้นะ
โดย
อืม
อืม
ทักทายเบื้องต้นเอาหนุ่มๆที่ มักฮักหรือว่าสนใจก็ลองมาศึกษาดูใจเบิ่งพี่น้อง ยังโสด
แม่น ยังโสดคือเก่าเพิ่นว่า
โดย
มายามใดก็มีแต่โสดบ่มีคู่จักเทื่อเนาะ
แม่นจนเมื่อยว่าซั่น
โอ้ยอยู่ดีๆลูก
แม่นจน
ว่าบ่สิได้นั่งรอ
เออ ก็อยากได้คนมาพาเลี้ยงลูกแหน่เนาะ
<laughs> โดย
ลูกก็กำลังเป็นตาแพง
พาเฮ็ดพาสร้างเนาะ
แม่น
พาเฮ็ดพาหา เออเป็นจั่งใดบ้านเรือนเดี๋ยวนี้
ก็คือเก่านั่นแหละ
อันบ่เฮานั่งนี่แม่นหยังเรือนอยู่บ่นี่
เพื่อนไผ
เรือนไผ
เรือนครัว
โดย
คือเรือนครัวหั้นแหละ
แม่น
บ่อนแต่งอยู่ครัวกิน
คือว่าห้องน้ำห้องในก็มีอยู่บ่
ยังบ่มีหยังจักอย่าง
ห้องน้ำก็บ่มี
เอ้า
โดย
น้ำใช้เด้จะไปเอาอยู่ไส
บัดไปสุขา
ก็ใช้น้ำปลา
บัดไปสุขานี่ไปได้ใช่สุขานี่
ไปสุขาก็ไปป่า
เข้าป่า
ไปป่า
โดย
โดยๆ
ว้ายบ่แม่น
เพราะว่าห้องน้ำก็บ่มี
โดยอย่าเต้นลูกอย่าเด้
น้ำใช้ก็บ่มี
ไปของป่าอีก
อยู่ดีๆอย่าดื้อ เข้าป่า
แบบ เวลา
น้ำใช้ก็ฮะ
น้ำใช้ใช้ใช้ซะ
ใช้นำเพิ่นแหละขอใช้นำป้า
อืม
อยู่ดีๆลูกนั่งดีๆ
แบบคือตอนนี้อยากได้สุดๆนี่แม่นหยัง
อยากได้สุดๆตอนนี้ก็คือไอ้น้ำสาง
ผัวเด้
น้ำสร้าง บ่แม่นบาดาลบ่
ข่อยเดี๋ยวว่าเจ้าอยากได้ผัวบ่แม่นจ้ะเนาะ
อ๋อ
ผัวยังเป็นรองอยู่
อันว่า
ยังเป็นรองอยู่
อันว่าน้ำบ่แม่นน้ำมันบาดาลบ่
น้ำบาดาลแหละแต่ว่าก็อยากได้อยู่หั้นนะอยู่ดีๆลูก
บ่
เจาะได้บ่บาดาล
ทางนี้เพิ่นเจาะน้ำบาดาลบ่หรือว่าเฮ็ดสร้าง
ไอ้ เฮ็ดสร้างเอานะก็อยากได้แบบ
เอาแนวใดจังว่าอันนั้น
ฮะ
เจาะบาดาลกับเฮ็ดสร้างนี่ตัวใดได้สะดวกกว่ากัน
ไอ้เพราะว่าถ้าเราเจาะนี่มันสิเป็นเจือนหั้นนะมันสิเป็นเจือนลงหั้นนะมันสิเป็นแบบนี้ถ้าเราขุดแล้วมันสิแบบว่าอันท่อมันสินั่นบ่เจือนหั้นนะแบบนี้นะ
อืม โอ้
แถวนี้เป็นดินทรายบ่ของเว้ามันจึงเจือน
โดยมันเป็นดินทรายทางลุ่มน่ะมันเจือนน่ะนะเพราะว่า
มันบ่มีดินดานเนาะ
ใช้ได้บ่ได้อะนะบ่คือดินทางอื่นน่ะนะ
เออ
โอ้
โอ้
แบบว่าหมู่บ้านนี่เบิดหมู่บ้านนี่มีแต่ใช้อันขุดเบิดบ่
โดย
แบบขุดสร้างเอา
โดย
จักเม็ดขุดนี่
ประมาณไอ้ 10ไอ้14 15แล้วไปแล้วแต่นะแล้วแต่ที่ต่ำที่สูงอะนะเราก็บอกบ่ได้
14
แล้วแต่มีน้ำเนาะ
โดยแล้วแต่มีน้ำ
มีน้ำใส่กุ้มใส่บ่กุ้ม
โดย
ขุดจนเจอน้ำบ่ฟังเว้า
แบบว่า
โดย
ขุดจนน้ำพอใช้
โดย
อันว่าแพงบ่จ้างขุดบ่หรือว่าขุดเอง
15 เมตร16 เมตรก็มี
ก็จ้างขุดแหล้วบ่มีผู้ขุดขุดเองอะเนาะ
แพงอยู่บ่แหละ
ก็15 16,000นี่แหละ
อืม
อันเพราะว่า
ราคาสร้างบ่
ไล่นี่หว่า
โดย
มันก็ถึงเมตรละพันได้เนาะ
หรือราคาอุปกรณ์
โดยถึงแม่ละพัน
บ่แล้วก็เมตรละพันได้นี่
แม่นแล้วครับ
หากแต่ว่าอุปกรณ์ท่อนี่อยู่นำเฮาเบิดแม่นบ่
14
โดย เพราะว่าเขาเจ้าแค่มาออกแรงงานขุดให้เราซื่อๆนะ
อืม ขุดบัดเอาท่อลงเลยซะ
เอาท่อลงนี่ก็เราก็
ใช้งานเขาคือเก่า
แรงงานเขาแบบว่าเราจ้างต่างหานะ
อื
โอ
ม้
แปลว่าหาซอยกันแน่
ต่างแหต่างบ้านเอา
โดย
โดยๆๆ
แบบเราก็หาเขาเจ้าช่วยแบบนี้นะ
เพิ่นขุดนี่เพื่อจะได้บ่อหนึงนี่
จักมื้อจักเดือนเพิ่นขุด
เป็นเดือนช่วงเดือนพุ่นเนาะ
ก็
ฮอดบ่
บ่ฮอดนะประมาณอาทิตย์หนึ่งแบบนี้นะ
จัก อาทิตย์หนึ่ง
โดย
อืม
ป๊าด
แบบว่า
จักคนเพิ่นพากันเฮ็ดเห็นแต่เก่า
ประมาณ4-5คนเพราะว่าเขาเจ้ารวมกันขุดน่ะนะ
โอ้
ถือว่าบ่ง่ายเด้ตัวนี้เนาะ
รับเปลี่ยนกัน
แม่น
โดย4-5 คน
เป็นทิศปลายพุ่นแหละ
ๆอาทิตย์หนึ่งคันหาคนก็10,000ก็ถือผู้ละ2,000
โดยเพื่อเอาลงเด้
แม่น
แม่น
หมื่นกว่าก็ซื้อเบียร์กินว่าซั่นซื้อไก่มาต้ม
จักนำเขาเจ้า
เพื่อแล้วชื่อหันชื่อนี่มา
เพื่อแล้วซื้อน้ำซื้อหยังกินนั่นแหละ
โดย
เนาะ
แบบว่ามันก็ลำบากเนาะทางนี้เนาะ
โดย
ลำบากเบิดลำบากเบิดทั้งหมู่บ้าน
โดยเพราะว่ามัน
แม่น
อยู่ดีๆลูก
เพราะว่ามันอันทางน้ำบาดาลบ่ได้
โดย
มันต้องใช้มีแต่ขุดอย่างเดียว
ใครแต่ว่าน้ำหันตื้นยังอยู่ในระหว่าง15เมตรคันดันลงไปฮอด20แล้วบ่แห้ง
แม่น
โดย
ผู้ขุดนี่จะหายใจแทบบ่ได้
ไอ้
แม่น
30ก็มีอยู่เดะเขาเจ้าขุดนะ
ป๊า
อ้า
ดโธ่
แต่ว่าเขาเจ้าเอากว้างอะนะประมาณระดับไอ้2เมตรนี่แหละเขาเจ้าขุดกว้างเดะ
โธ่ โดย
เอาไปชังใส่นะท่อก่อเอาบ่หรือว่าใส่ท่ออีก
ท่อ ใช้ท่อเลยเพราะว่าเขาเจ้าอั่นได้ปลูกมันน่ะนะ
เอาท่อจักอันน่ะสองอัน
อืม
อันเดียว
ฮะ อันเดียวแหละแต่ว่าหากแบบว่าท่อมันใหญ่อะนะรุ่นใหญ่
ท่อดินใหญ่ๆหั่นโลด
โดย
ป๊าบัดหยอดลงนี่เนาะใช้รถเพิ่นบ่มาป้อนท่อลงอะ
ขุดคนขุดนี่แหละ
ขุดแล้วลงน้ำ
โดยคนขุดขุดเองเลยนะแบบว่าเขาเจ้าใช้คนขุดนะ
โอ้
แบบว่าบ่ได้ใช้รถใช้แรงคนเลยทั้งเบิดนะ
บัดเอาท่อลงก็แฮ่งคน
บ่จะว่าท่อลงนะ
โดย
ใส่เชือกหยอดลงไปเรื่อย
แม่น
ป๊าด
อืม
20ปลายเกือบ30พู้นแหล้วแหละ29เมตร
ป๊า
เจ้าขุดแนวเทิงดิน
โอ้อยากได้น้ำสร้างหันเป็นหลักเดี๋ยวนี้
โดย
แต่ว่าทุนในการขุดนั่นมีปานใดแล้วเดี๋ยวนี้
บ่มี <laughs> มีแต่รอยยิ้มให้แย้ง
โอ้ยน่าออก้ไปตะเลยโตนแท้เว้ย
เอ ย โดย
มีแต่
มีแต่
โดยโดย
รอยยิ้มให้แย้งนี่แหละ
รอยยิ้ม
อืมๆโดยคือว่า อยากเฮ็ดอยู่แต่ว่าบ่มีทุนเนาะ
โดย
โดยโดย
อืมเอาคือเห็นแบบมีบล็อกอยู่ตารางซะ
อันมีบอกก็ อันแม่ซื้อมาไว้เฮ็ดห้องน้ำนี่แหละแต่ว่ายังบ่พอนะ ก็ประมาณปีหน้าพู้นแหละอันนั้นสิได้ก็ได้
อ๋อ
ค่อยเก็บค่อยโฮมมาเทื่อละน้อย
โอ้
ว่าแล้วก็ซื้อมาสะสมเมียนบ่เนี่ย
โดยซื้อมาซะ
หากแต่ว่าปีนี้อันย่านบ่แล้ว
บ่แล้ว
เพราะว่าบ่มีงบประมาณเบิดงบประมาณแล้ว
โดย
แบบว่าเราได้ส่ำใดเราก็ซื้อมาส่ำนั้นเนาะ
โดย
โอ้ได้ส่ำเรามี
โดย
บัตรผู้ก่อสร้างนี่ จ้างเขาบ่หรือว่าเอาพ่อเฮ็ดอยู่เรือนนี้
ก็
เฮ็ดเอง
สิได้จ้างเพิ่นแหน่แหละ
จ้างอีก
โดย
อืมมันตัวนี้แล้วเพิ่นสิบ่ได้เนาะ
ถูก ถูกบ่หรือแพงอยู่พี่
โดย
บ่ได้ง่าย
จ้างเฮ็ดห้องน้ำ
ค่าสร้าง
จักเราก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อนะ บ่
อืม
ค่าสร้างเจ้าว่าแพงกว่าเราซื้อบ่จัก
ทันได้เฮ็ด จัก
ก็ยังบ่รู้
แม่น
เออๆๆยากอยู่หลายแนวเนาะ
โดย
ทั้งซื้อเครื่องแล้วก็ทั้งจ้างสร้าง
โดย
จักสิเอาเงินมาใช้ตัวใดกันแท้บัด หาเงินซื้ออุปกรณ์พร้อมแล้วบัดบ่มีเงินจ้างสร้าง
อันเก่าอีก
โดย
แม่นรออีกปีหนึ่งบัดนี้
บัดนี้
โดย
บัดนี้ต้องหาเงินซื้ออุปกรณ์แล้วปีหนึ่งอุปกรณ์เนาะ
ผู้ที่เป็น3 ปี
แม่น
เออ
ปีหนึงยังบ่พอสาวแก้วปีหนึงนะ
หาเงินสร้างอีกก็ปีหนึ่ง
อืม
เป็นยัง2 ปีแล้ว
พู้นแหล้วยับไปยับไป
ข้าวมีพู้นแหละ
ค่าเรตเงินมันแฮ่งดีดขึ้นดีดขึ้นพี่น้องเอ้ย
อืม แม่นเท่าไรเท่ามีพุ่นน่ะเนาะ
โดย
โอ
ตอน้นี้หั่นคือได้แต่ท่อกับดินบล็อกนี่ได้เท่าไหร่แล้วดินบล็อกฮอดบ่100ก้อน
เฮ็ดมันบ่มี ไอ้ดินบล็อกน่ะ200ก้อนนะแม่หันกับท่อ6ท่อนั่นที่ซื้อไป
200 ก้อน ยังบ่พอเนาะ
โดยได้แต่เท่านั้นแหละ
แต่โจ้บัดนี้เบิดเงินแล้ว
โดย บ่มีเงินมีคำ
อืม
ปีหน้านี่
โอ้ย
จังว่าอีกเทื่อนึง
โดย
แต่เลี้ยงลูกยังพอแฮงเนี่ยเนาะ
โดย
ลูกสามคนเลย
อีกสามคน
พอดีกำลังกินขนม
โดย อยู่เรือนนี่มีแต่ น้องต้อยนี่บ่อยู่กับพ่อแม่
โดยมี กับไอ้ลูกในสามคนพ่อกับแม่แหละ
โอ้
คือน้องต้อยนี่เป็นลูกคนเดียวบ่มีเอื้อยน้องบ่หรือว่าจั่งใด
เอื้อยน้องเด้จ้ะ
โดยบ่มี
โอ้
เป็นลูกคนเดียวเลย
ลูกสาวเดียว
โดย
พาโตพี่น้องเอ้ย
แต่มีเอื้อยน้องก็คือสิดีกว่านี้อยู่ดอก
เป็น
หาช่วยกัน
ลูกคนเดียวทั้งกกทั้งหลาโฮมอยู่นี่เบิด
โดย
โดย ถ้าว่ามีเอื้อยมีน้องยังว่า ผู้หนึ่งหาแนวหนึ่งผู้หนึ่งหาแนวหนึ่งเนาะ
โดย นี่พัดมีผู้เดียวพัดเลี้ยงลูกผู้เดียวแน่นะ ลูกก็สามคน
เจ้าบ่ได้คิดอยากไปหาเงินหาคำบ่
ก็บ่อยากไปปานใดเพราะว่าเป็นห่วงลูกกับแม่น่ะเพราะว่ายามไร่ยามนาก็ลูกไปโรงร่ำโรงเรียนได้นะ
โอ้มันก็สิยากตรงนี้แล้วเนาะ
โดย ไปโรงเรียนพัดยาก มันบ่มีผู้
ลูกยากเต้าพอดีเพิ่นบ่อยู่สองเฒ่าเนาะ
โดย
พอดีบ่จักสิเฮ็ดเวียกบ่จักสิเอาหลานได้เพิ่น
โดย
อืม
เอาลุกแล้วไป อยู่ดีๆ
เฮ็ดสวนมันอีกบ่แฮงหลานน้อยไปโรงเรียน แต่คนละแต่งอยู่ครัวกินให้เนาะ
เลย
แม่น
กินข้าวแล้วบ่หลานน้อยมื้อนี้หลานน้อย
อย่าได้ ในลุงตาม
ได้หยังกินมื้อนี้ฮะ
บอกคนแน่
ได้หยังกินมื้อนี้
บอกคนแน่
บ่จักครับ
กินกับหอยอ่ะ
กินกับหอย
โอ้บ่จักหอยนะบ่ฮู้ว่าเป็นหอยอีหยัง
เดี๋ยว
โอ้แต่ว่ากินกับหอยเนาะ เอาจั่งใดซุมเฮา โอ้ลมน้ำร้องเพิ่นก็โดนเติบแล้วได้นี่
เออ โดยอากาศก็ร้อน
โดย
แม่น
อยู่ในบ่อนเรือนครัวเรือนไผเพิ่นนี่ก็ได้
อยู่ดีๆอยู่ดี
เนาะ
เหือย่อยเลยเนาะ
เหือย่อยเหือหยัง
พี่น้องเอ้ยผู้
ๆอยู่ดีๆลุงเป็นตาย
ก็มีแต่ให้เพิ่นพักผ่อนเท่านั้นแหละ
เนาะ
โดย
ทีมงานเราก็ถามโอลมโดนเติบ
โดยเพราะว่าน้องเพิ่นก็หากะไข้แน่
มีหยังก็ แม่นโดย
ต้องการพักผ่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยซั้นทางเฮาก็ขอขอบมกขอบใจทางน้องต้อยเพิ่นที่สละเวลา
โอเคแน่
ให้ทางเฮาสัมภาษณ์เนาะ
โดย
โดย ซั้นทางเฮาก็ได้สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อโดยสบายด
สบายด
ี
สบายดีี
สบายดีผู้น้อยๆนี่
สบายดีลูกเอ้ยลูกสบายดี
สบายดี
โอ้แม่นไผซะผู้นั้นน่ะกู
สบายดี
โอ้เพิ่นเฮ็ดจังถงเพิ่นน่ะ